ใช่แอปเดี๋ยวช่องสาระดี
สวัสดีครับ
TV นะครับ
ไม่ได้เจอกันนานนะครับเพื่อนๆครับ
ปีหนึ่งแล้วผมขึ้นปสามแล้ว
ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับโคกหนองนานะครับ ไม่ได้ลงเกี่ยวกับสวนเยอะมากนะครับ เพราะว่าสวนก็ตอนนี้ก็รกด้วยนะครับ ฝนเพิ่งตกแล้วก็ทางบ้านติดโควิดเพิ่งหายนะครับ ก็กลัวเป็นลองโควิด ก็ไม่ได้ ลงสวนมาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มจากที่เห็นแผนกล้องไปดูทางเข้าครับ ต้นกล้วยนะครับ
ย่าเต็ม
ต้นกล้วยทางเข้าสวนนี้ใหญ่ขึ้นมากนะครับ หน่อก็เยอะเลยนะครับ แล้วก็หนองนี้ไม่รู้เพื่อนๆเราได้ถ่ายไหมนะครับ อันนี้เป็นบ่อเล็กๆหนึ่งบ่อนะครับ แล้วก็ศาลาริมน้ำนะครับ บ่อนี้เอาไว้เลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ เลี้ยงกุ้งฝอยอย่างเดียวเลยนะครับ ก็พอได้กินครับ เวลาอยากก็มาใส่เหยื่อเอานะครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ โอเคปะข้ามมาฝั่งนี้
โอ้สะพานโคตรหกเลย
โอ้โหยา บ่อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเลี้ยงปลาโอ้
โอ้
เลยสะดุ้ง
ได้แต่หอยครับผม
หอยหอย
เยี่ยมเลย
ป่านนี้ไปแล้ว
แล้ว
โอ้เป็นหยัง
กว่าโทรศัพท์ตกอ๋อ
นี่ครับผมมะพร้าวของเรา
มะพร้าวนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีนะครับ อืมต้นใหญ่ขึ้นอยู่นะครับ สวยนะครับ แล้วด้านข้างเนี่ยห้อยคันน้ำที่เคยปลูกข้างหน้าสวนย้ายมาอยู่ตรง
เนี่ย
ขอบด้านนี้นะครับ
กล้วยเขาขายได้เป็นล้านเป็นแสนกล้วย เราซื้อมา อืมไม่รู้ เอา ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้เอาไปกิน อืมลายย่อย
ต้นนี้ไหมที่เราปลูกถ่ายคลิป
ใช่ต้นนี้
สวยกว่าเพื่อนเลยนะครับดู
แล้วต้นนี้ที่เราถ่ายคลิปสอนปลูกมะพร้าวนะคะ
ดู ดู นี่แหละครับตรงนี้ครับ
ผ่านไปหนึ่งปี
ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ปีหนึ่งแล้ว
ปีแล้วนะ
เฮ้ยเกือบเกือบเพราะเรามาตอนเราเปิดเทอมใหม่
ตอนมันปีหนึ่ง อืมนี่แล้วนี่ก็เปิดเทอมใหม่ๆนะครับ
ๆอืม
อืม
ประมาณหนึ่งปีนะครับ
มดมด
เอาไปหกล้านว่าไม่งู เนี่ยผมมะนาวของเรา
อันนี้เลมอน
เลมอนเหรอ
มะนาวเลมอนครับ
ไอจอยบอกให้นั่งลง
เลมอน ขายได้เหมือนมะนาว
หนังลง
ลงเนี่ย
อืมอันอันไหนนะครับมะนาว ไหนครับ ไม่เห็นครับคนนั้นอุ้ยไหน นี่บ่
มะนาว
อืมเลมอนเนาะครับ น้องเห็นพอชอบเอาไปกินกับน้ำจิ้มเนาะไปต่อค่ะ
กราบกราบกราบ
ลกนิดนึงนะคะ เพราะว่า
ฟักทองนะครับ
เรารักษาตัวกันเพิ่งหายนะคะ
นี่นะครับ อันนี้รกนะครับฝนตกนะครับ บ่อยมากนะครับหญ้าก็ขึ้นนะครับ แล้ว
อืมลูกฟักทอง
ที่บ้านก็ติดโควิดเพิ่งหายนะครับ
น้องเห็ดเพาะติดไหมครับ
ฟักทอง
ติดครับ
นี่ผลไม้ก็เริ่มโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ
โอ้ไม่ขอ
นี่น่าจะน้อยหนา
ฟักทองออกสองแล้วเนี่ยแม่เห็นยังไง
น้อยหนานะครับไปเดินดูผลไม้มัก
มามาค่ะ
รุมลกมากตัดหญ้าด้วย ไอชา
ครับ
อย่าให้กับป๋าตัด
มะขามนะครับหมดแดงตาย
น้องเห็ดเพาะเป็นโควิดอาการเป็นยังไงครับ
ใครครับ
อ๋อ
ดูนะครับ ดูผลไม้ เริ่มโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ
อืมอืมอันนั้นทำอยี่ใส่
หมด
กระทันมากระทัน
ก็มีนี่มะละกอฝรั่ง
ครับครับ
ฝรั่งนะครับฝรั่งนี้ได้กินลูกแล้วนะครับ
ไปหาหมากกระทันกัน
ได้กินลูก
ได้กินแล้ว
ไอ้มากกัน
อ๋อไปพุทราออกพุทราออก
เหลือให้ไอ้จอยเด้อเนี่ยดูเห็นลองดูสักเล็กน้อยครับ
ดูพุทราแล้วค่ะ พออะไรครับ
เนี่ยแถวเนี้ย
เฮ้ยอันนี้มันต้นต้นใหม่นะชาต้นนู้น
ต้นไม้ต้นไม้มาเอาต้นเก่าก่อน
นะคะเริ่มออกแล้วนะ อันนี้เราก็ได้กินแล้วนะคะ
หวานเจี๊ยบ
หวานมากค่ะ จากต้น แต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะ
อืมอืมเอ้า
ออกแล้วก็ทันเห็ดเผาะไหมนะ
มันหวานนะ
มันหวานนะคะเห็ดเผาะอาหารมาบอกท่านผู้ชม รสชาติเป็นไงครับ
มันหวานครับ
มันเป็นพันธุ์อะไรครับ
ไม่รู้พันธุ์อะไร
พันธุ์อะไรชา
มันมีจัมโบ้กับนมสดนะครับ
นมสดปะ จัมโบ้กับนมสดนะ
น่าจะนมสดไหมลูก
นมสดมันลูกเล็กๆ
ไม่ใหญ่
อืม
นี่ก็ฝรั่งกิมจูนะครับ
หมดแดงแล้ว
เริ่มออกลูกแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เลมอนเต็มเลยครับ อันนี้เลมอนออกลูกทุกต้นแล้วนะครับ อันนี้เราก็ตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งมาปลูกนะครับ
ไหนแตงโมไอ้ชานะ
อ่านี่
ไอ้ชาได้แตงโมชา
เลมอนเลมอนนู่นนู่นลูกนู้นเยอะ
ฮะ
อันนู้นเยอะ
ให้มี นี่ฝรั่งลูกนี้โตแล้ว
เดี๋ยวบอกไปทิ้งขยะก่อน
เบเบ้
จ๋า
นี่ฝรั่ง
อุ้ยเลมอนลูกนี้ทำไมดกจัง ต้นนี้ดกมากอันนู้นฝรั่งค่ะ
ทิ้งขยะ
เริ่มออกแล้วนะ ปีหนึ่ง ดูกล้วย
กล้วยครับ โตมาก
นี่นะคะ ปีหนึ่ง
ดูน้ำบ่อนี้เรา อันนี้ยังไม่ได้ทำนานะครับ
นี่ป่าทำอะไรอยู่คะป่ากำลังตัดหญ้า
เอาไปยังปลาอาหารไก่บ่ครับ อาหารปลา
เป็นอาหารปลานะคะหญ้าเนเปียเป็นอาหารปลาค่ะ
เอาเลยนี่ก็ต้นชะอมนะครับ เก็บกินบ่อยนะครับทำน้ำพริกนะครับปลูกไว้นะครับ นั่นก็อู้มะพร้าวฝั่งนี้ก็สวยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะปลูกทุเรียนด้วยเดี๋ยวดูทุเรียนนะครับโอ้โหตาย
ตะไคร้ก็ขึ้นเยอะมาก
ว้ายทุเรียนเอาดิ เหี่ยวเท่าไหร่ นี่ทุเรียน
ไหนทุเรียน
เกือบปีนี่นี่นี่ฝั่งนี้ถึงเห็น
ตัวไปทางไหนอะเข้ารูไหนอะ
เอารูนั่นแหละพามาเลย
เว้ยอ้าวทุเรียน
ไก่นะครับ
ทุเรียนเราจะขึ้นไหมนะคะ แล้วไก่ ยังให้ไข่ดีอยู่นะคะ
ได้วันละสิบฟองเป็นอย่างต่ำเลยครับ
น้องก็กินอะไรเดี๋ยวชาเข้าไปดูใกล้
ก็อาหารที่พ่อนะครับที่พ่อทำนะครับ
ๆอาหาร
ก็มี
ดูอาหารไก่ได้ในคลิปอาหารไก่นะคะ
โอเค ใช่ครับลดภาระการซื้อหัวอาหารนะครับ
อืม
แล้วก็ไก่กินดีนะครับ แล้วก็ออกไข่ดกนะครับ
เอาไข่ไข่โต
อือหือ
เป็นพวกหญ้าเนเปียหัวอาหารน้ำหมักนะคะ
นี่สับปะรดมีแล้ว
สับปะรด
นี่
จื้อนี่นะคะ น้องเห็ดเผาะในบ้านของเราก็
ทุเรียนตรงนี้พอได้อยู่
สีซีดไปบ้างนะคะ ตามเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบปรับปรุงอีกทีนึง ถ้ามันซีดมากเดี๋ยวเราก็ทาใหม่นะคะ
ทุเรียนครับ
นี่
ไม่ใช่ปลูกนะครับ นี่ลองปลูก
ทุเรียนของเราหมอนทอง
ไม่โตโตไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องดูต่อไปนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูนะคะอุ้ยเขาเดินมาหล่อมากอาริซาเพาะนะคะ
สะเดาครับ
แฟนๆลืมน้องเห็ดเผาะหรือยังคะ
เจเบ้ สะเดา
ไหนอาซาเดา
สะเดา
เพาะเร็วเพาะ ตัวเราเองก็ไม่ได้มานานเหมือนกันนะคะ สวน <coughs> เพราะว่าเราก็กลับบ้านที่ฉะเชิงเทรานะคะ
ดูต้นขาเยอะเลย
ค่ะค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีค่ะ ช่วงนี้ฝนก็จะตก
เรามะละกอพริกมะเขือมีหมดนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ
อ้วน
ครับ
เงยดูปากดิเอ้ยไป
มะม่วงเราฝั่งนี้เลยบ้านมะม่วง
รอด้วยจ้า
สระใหญ่ข้างหลังนี่ปลาเยอะมากนะครับนี่
อะไรนะคะ
สระใหญ่ข้างหลังที่เราเลี้ยงปลานะครับ ตอนนี้เยอะมากนะครับ
นี่สระยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ให้อาหารปลาแล้วก็เอาปลาไปทำกิน
ต้องนะครับ
วันนี้ถ่ายคลิปตกปลา สวัสดีครับนี่คือหน่อไม้ของเรา
นี่ครับ หลังสวนแล้วนะครับปลูกหน่อไม้นะครับ
ก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับ
หันหน้าพูดหน่อยค่ะเดี๋ยวเสียงมันเบา ฮะ
เนี่ยก็แค่ปิดคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ยังไม่ปิด
เอา
ดูหน่อไม้ นี่
นู่นนี่
อันนี้ไม่ใช่หน่อไม้เหรอ
นู่น
ให้กับแมนอยู่กับแมนอยู่
บ่มี บ่มีบ่ฮู้
อ่
แค่
ต้นอะไรอ่ะต้นอะไรนะอันเนี้ย
นี่
อะไรครับ
เนี่ย
หืม
นี่หน่อไม้
ต้นอะไรนะ
อย่างวะ
ต้นสักเหรอ
เนี่ยหน่อไม้เนี่ย
นี่สมศักดิ์หางนน
อืม
อันนี้หรือเปล่าดอกไม้นะหนึ่งสองสองหน่อมั้ง
อืม ไป
ไป
นี่ไม้ขายตึกอ่ะ
นี่อันนี้ขายตึก
นู่นนู่นขายตึก
โอ้ย
ที่เราปลูก
ขายตึกอ่ะตัวนี้ต้นอะไรเนาะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำดอกไม้หรอ
น้ำดอกไม้ค่ะ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงถึงช่วงทำนานะคะ ก็ยังไม่มีข้าวขึ้น
อันนี้นะ
นี่พันขายตึกค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆครับ นี่ก็หลังสวนแล้วนะครับ
อย่า เพิ่งอย่าเพิ่งปิด
ทุ่งนาเรา
อย่าเพิ่งปิด
อัปเดตถือว่าเป็นมาอัปเดต
มาอัปเดตนะครับ ไม่ได้มานานพวกผมไม่ได้ไม่ได้มานานเหมือนกันนะปิดเทอมไปบ้านจอยที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ไปอ้อมเนี่ยอ้อมเนี่ย
พ่อกับแม่ก็อยู่บ้านก็ติดโควิดทั้งบ้าน ก็ไม่ได้มีเวลามาดูนะครับ หลังหายก็รักษาตัวก็เป็นลองโควิดนะครับ
อ่า
ก็ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
ใครเป็นรองโควิด
ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมก็
อ้อมนะอ้อมได้ไหม
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับจากโรคโควิดสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ้อมมา อ้อมมา
อ่าขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด
ครับผมครับ
ปลอด ปลอดภัยอืม
อ่ะ ฝากช่อง ฝากช่องลืมหรือยังพูดว่าอะไรมั่ง
ฝาก ช่องสาระดี TV อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสาระดี TV นะครับ ไปแล้วไอ้ชากระโดดน้ำไป
ครับสวัสดีครับ
โดดน้ำ โดดน้ำโดดน้ำแม่
อย่างเขาวะ
ก็บอกให้โดดน้ำ
วิ่ง
ย่านอนมาเบ
อ่ะชาภาคการแข่งขันระหว่างใคร
เอาเลย หนึ่งสองมาเอาเลยมา ยากระจอกยากระจอกแม่งต้องให้ปานีล่ะ โอ้ยอย่างวะ